ได้ฟังรายการวิทยุ รายการหนึ่งเขาได้รายงานข่าวเกิดขึ้นเมื่อเช้าเป็นข่าวที่เรา ฟังบ่อยแต่ไม่รู้ครั้งนี้นะครับมันเกิดอาการอะไรด้านความคิดที่มันซับซ้อนมากแล้วก็สร้างความเครียดพอสมควรผมก็อยากจะมาแบ่งปันความเครียดกับพี่น้อง เครียดคนเดียวไม่มีประโยชน์นะแต่เนื่องจากว่ามันเรื่องก็เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของไว้นี่แหละคือข่าวเขาบอกว่า มีชาวบ้านแถวถนนหนึ่งที่กรุงเทพเนี่ยนะได้พบกระเป๋าและในกระเป๋านี่มีเด็กทารกยังติด สายสะดืออยู่เลยเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลแล้วก็เขาบอกว่าอยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลข่าวมีแค่นี้นะครับแล้วผมฟังขณะขับรถอยู่ด้วยนะผมก็คิดต่อคือแน่นอนพ่อแม่เขาเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่เราจะมานั่งด่าเขานะแต่ผลที่มันเกิดมาแน่นอนนี่ก็คือพ่อแม่เขาทิ้งลูกและในสังคมของเราก็มักจะสรุปเคสนี้เด็กคนนี้ว่าเป็นลูกซินาไง คำถามว่าเคสแบบเนี้ยกรณีแบบเนี้ยมีเยอะในสังคมไหมมีเยอะใครดูแลเด็กพวกนี้ในสังคมฝั่งนี้นะก็คือฝั่งเด็กเนี่ยใครจะดูแลเด็กคนนี้ต่อไปใครจะเลี้ยงหล่อเลี้ยงเด็กคนนี้ต่อไปใครจะเยียวยาความรู้สึกของเด็กคนนี้พอโตแล้วแล้วเขาถามว่าพ่อเราแม่เราคือใครและนี่เด็กคนเดียวแล้วก็เด็กหลายคนในสังคมล่ะ และถ้ามันเยอะมากในสังคมแล้วพวกนี้ก็มีความรู้สึกเดียวเขาจะไม่ว่าพ่อแม่เขาอย่างเดียวนะเขาอาจจะว่าสังคมทั้งสังคมเลยว่าเขาเนี่ยถูกทอดทิ้งและถ้ามีคนมาซ้ำเติมชอบกันนะกันแหน่เขาขยี้ความรู้สึกของเขาแล้วก็บอกเขาว่าเอ็งเนี่ยก็เขาเจอกันปากซอยนี่อยู่ในกระเป๋าเป้อยู่ในอะไรแบบเนี้ยใครจะมาเยียวยาความรู้สึกของเด็กเนี่ย ทุกวันนี้บ้านเราก็ยังไม่มีเด็กนี่ก็เกิดพร้อมชะตากรรมของเขาที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆไม่ใช่ปัญหาเรื่องการเยียวยาดูแลเรื่องร่างกายเรื่องสรีระอย่างเดียวนะแม้กระทั่งเรื่องจิตใจเรื่องการอบรมเรื่องขัดเกลาเนี่ย นี่ฝั่งนี้นะคือฝั่งอนาคตของเด็กแต่ผมย้อนเปิดรีเทิร์นกลับมา มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะแต่ง ท้องก่อน แต่งไหม และที่ท้องก่อนแต่งนี่มันเกิดเพราะอะไรอ่ะ พอเลี้ยงลูกผู้ชายและก็ลูกผู้หญิงแบบไม่มีความรับผิดชอบไหม และที่เลี้ยงกันแบบนี้เนี่ยมันเพราะอะไรล่ะ ทำไมเลี้ยงแบบนี้ล่ะ และที่เป็นแบบนี้เนี่ยใครเป็นคนบกพร่องเราจะชี้ว่าใครรับผิดชอบอ่ะว่ามีรุ่นหนึ่งยุคหนึ่งที่ไร้ความรับผิดชอบไปนอนกันแล้วก็ทำให้ท้องแล้วก็สังคมก็ต้องมารับภาระแบบนี้เนี่ยใครจะชี้ใครรับผิดชอบอ่ะ แน่นอนไม่ใช่นายกประยุทธ์ไม่ใช่เพื่อไทยไม่ใช่อนาคตใหม่ คือต้องมีอ่ะต้องมีใครรับผิดชอบในสังคมอ่ะคือมานั่งคิดไม่มีคำตอบเนี่ยมันก็เลยเครียด ในปัญหาแบบนี้เนี่ยคือในฐานะผมเนี่ยเป็นนักบรรยายเป็นนักวิเคราะห์เป็นนักเขียน แล้วก็ผ่านเรื่องไอ้ความคิดอะไรแบบนี้เนี่ยมาเยอะไง แต่ผมเนี่ยก็จะพยายามที่จะให้ความคิดต่างๆไม่งั้นถ้าผมเนี่ยเก็บแล้วก็สะสมนี่นะป่านนี้เนี่ยพี่น้องก็ คงจะไม่เจอผมในสภาพนี้นะน่าจะอยู่ในโรงพยาบาลบ้าอะไรสักอย่าง <laughs> เพราะไอ้ความเครียดที่มันเก็บสะสมแล้วก็ไม่ ระบายให้มันออกแล้วแบบสร้างสรรค์ด้วยนะมันต้องแบบออกแล้วก็มีผมก็พยายามที่จะจัดสรรและบริหารความคิดหรือความเครียดเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์และอุทาหรณ์สำหรับผม อันแรกเลยเนี่ยก็บอกผมตัดสินใจว่าเรื่องเนี้ยจะเอามาพูดกับพี่น้องในรายการภารกิจผู้ศรัทธาแล้วก็มาผูกพันกับการทำงานของ White Channel รวมถึงการทำงานของพี่น้อง ด้วยอุทาหรณ์ที่ผมอยากจะ นำเสนอกับพี่น้องดังต่อไปนี้อิสลามบอกเราว่า ความรับผิดชอบในบาปของคนอื่นนี่ไม่มีแน่นอนวะลาตะซิรุวาซิเราะตุวิซรอุครอ ไม่มีใครจะรับบาปของใครอื่นๆเลยทุกคนเนี่ยรับผิดชอบบาปของตัวเองอันนี้ประการแรกอันนี้ฐานแรกสองถึงจะไม่รับผิดชอบบาปของคนอื่นแต่มันเป็นปัญหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเราไม่ตรงกับอ้อมเด็ก ที่เกิดขึ้นแบบนี้ในสังคม แม้ว่าระดับพ่อแม่เขาที่เขาไปทำให้ท้อง แล้วก็มีเด็กแบบนี้แล้วเด็กที่จะโตจะเป็นยังไงอะไรยังไงนี่มันจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างน้อยนี่นะครับอิสลามบอกว่าเอาเด็กเกิดแบบนี้เนี่ยเขาไม่มีนามสกุลนะ ใช่ไหมคือแม้กระทั่งเรื่องนี้นะครับเราก็บกพร่องในการศึกษาเรียนรู้อะห์กามเรารู้เรื่องเดียวเรียกว่าลูกซินาใช่ใช่ แล้วมันใช่อ่ะที่จริงเนี่ยอิสลามเนี่ยห้ามใช้คำนี้ห้ามเนี่ยไปเรียกคนลูกซินาเนี่ยห้ามเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับถึงแม้ว่าเขาเป็นลูกซินาจริงนะ ไม่ถูกต้อง เพราะซินาเนี่ยมันเป็นบาปของพ่อแม่เขาและเขาไม่เกี่ยว ถ้าเราเนี่ยเอาคำนี้เนี่ยแต่ถ้าเราไปบอกพ่อแม่เองไปทำให้มีลูกเกิดจากซินาเนี่ยอันนี้เนี่ยเราตำหนิพ่อแม่เขาได้จะได้เอาโทษกับเขาได้ แต่คนเขาเกิดมาแล้วไม่รู้เรื่องเขาเกิดมาและเขาจะมารับบาปของพ่อแม่เขาได้ไง อิสลามบอกว่าเรียกเขาลูกซินาไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันนะหลักการศาสนาในกุรอานอัลลอฮ์บอกว่าอุดอูฮุมลิอาบาอิฮิมฮุวะอักซตุอินดัลลอฮ์ฟะอินลัมตะอลัมูอาบาอะฮุมฟะอิควานุกุมฟิดดีนวะมะวาลีกุมที่จริงเนี่ยลูกใครก็คือลูกมันหมายถึงว่าถ้าใครมีลูกซินาเนี่ยต้องรับผิดชอบเขาดิบางคนบอกว่าเอ้ยเป็นลูกซินาคือตามมัซฮับชาฟีอีเนี่ย ลูกซินาเนี่ย เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิงที่ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นผลที่ตามมาจากนั้นนะครับก็เป็นผลที่ ไม่โมฆะไม่ถูกยอมรับในหลักการศาสนาแต่อันนี้มันเป็นท่อนหนึ่งของกระบวนการวินิจฉัย เรื่องเดียว ก็คือเรื่องการทำซินานี่ว่ามันผิด แต่นั่นไม่ได้หมายรวมว่าอิสลามเนี่ยกำลังตัดสินว่าและอนาคตของชะตากรรมของเด็กต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้เป็นหลักการอื่นๆไม่เกี่ยวฉะนั้นอย่าเอาเรื่องคำว่าลูกซินานี่มาสรุปตรงนี้ อิสลามบอกว่า ลูกใครก็คือลูกมันเนี่ยถ้าได้ซินามานี่ก็
ต้องดูแล
ต้องดูแลต้องเอามาดูแล
ต้องเป็นลูก
แต่ก่อนนู้นนะถ้าเอามาดูแลแสดงว่ายอมรับว่าตัวเองทำซินาอาจจะถูกลงโทษ
โดนเฆี่ยน
เขาก็เลยไม่ดูแลให้คนอื่นดูแลแต่พอให้คนอื่นดูแลเนี่ย จะอ้างนามสกุลของพ่อแท้ๆนี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ตัน
พอถ้าให้นี่มันก็โดนลงโทษไง
ก็ยอมรับ
อิสลามก็บอกว่าถ้าไม่ เอาอะนะก็เรียกเขาด้วยนามสกุลพี่น้องของพวกท่าน ก็คือคนอื่นเนี่ยให้นามสกุลข
ให้กับตัวเองให้กับเด็กได้
องเขาก็ได้ ซึ่งนามสกุลนี้ก็จะต้องเป็นที่รู้กันว่าไม่ใช่นามสกุลแท้ของเด็กมันจะได้ไม่การปนนามสกุลเดี๋ยวก็มีเรื่องปัญหาเรื่องมรดกเรื่อง
มรดกอีกใช่ครับ
มารอมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย การที่ได้นามสกุลนี่หมายถึงว่าอิสลามมองว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมีสง่างามสมบูรณ์อันนี้เรื่องแรก
สมบูรณ์
อุทาหรณ์ที่เราได้มานี่ไงความรับผิดชอบที่สังคมต้องมีต่อสิ่งที่เราไม่ได้ก่อบาปนี้เกิดขึ้นมาแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมีเด็กขึ้นมาเนี่ยเขาต้องมีนามสกุล อัลลอฮ์ก็เลยบอกว่าถ้าพ่อแม่มันไม่เอาอะนะพี่น้องเราเนี่ยต้อง
ดูแล
ดูแล ต้องให้นามอันแรกเนี่ยให้นามสกุล
ครับ
แล้วไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างความอัปยศแก่ตระกูล
วงตระกูล
ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบศักดิ์ศรีของตระกูลเนี่ยไม่เลย ถือว่าเป็นภาระที่สังคมต้องรับผิดชอบโดยรวม ถ้าสังคมรับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยเราจะไม่เพิกเฉยแล้วล่ะ ว่าเห็นเด็กผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเดินกันเข้าม่านรูดด้วยกันอะไรแล้วก็เฉยทำไมไม่ใช่ลูกหลานเรา
มันกระทบเราแน่
มันกระทบเราแน่ ทีนี้ทุกคนเห็นเนี่ยก็ต้องพูดเฮ้ยไปไหนเป็นลูกนี่เฮ้ยอะไรนี่มานี่
อะไรเนี่ย เตือนกัน
คือต้องคุยแล้วล่ะถ้าสังคมนี่มีระบอบอิสลามแบบนี้นะไอ้เรื่องเล็กน้อยแบบมันจะไม่เกิดขึ้น
ลดลงเลยฮะ ใช่ใช่ใช่
นี่ถึงว่าการที่เราได้มีสื่อนะครับพี่น้อง สื่อ White Channel เนี่ยเราพยายามทำอะไรเราพยายามสร้างระบอบอิสลามในสังคม หลังจากที่เราได้พบเห็นว่ามีครอบครัวมากมายที่เขาสร้างระบอบอิสลามในครอบครัวเขาแล้ว
อืม
แต่เขาพบปัญหา
อืม
ว่าเขาโดดเดี่ยวในสังคมไง
อืม
ไม่มีใครเอาด้วยกับเขา แต่สื่อของเราเนี่ยมันเป็นเครือข่าย
อื
มันเป็น network ที่สามารถ
ม อืม
สร้างระบอบไม่ต้องรอรัฐไม่ต้องรอให้มีนายกไม่ต้องรอให้มีรัฐมนตรีไม่ต้องรอให้มีกระทรวง
อืม อืม
ไม่เราสามารถเอาระบอบนี้เนี่ยมาใช้ในสังคมด้วยการสร้างเครือข่ายแห่งความดีจากสื่อดีของเรานี่แหละให้ความร่วมมือยังไง
อืม อืม
คำสั่งสอนต่างๆที่พี่น้องได้เห็นเนี่ยละครสนุกสนุกที่พี่น้องได้เห็นเนี่ย
อืม อืม
มีหลายรูปแบบที่พี่น้องสามารถที่จะขยายเครือข่ายเหล่านี้ป้องกัน ไม่ให้ลูกหลานเราเนี่ยหลงไปตามกระแสที่ไม่ดีในสังคม
อืม
เด็กที่เติบโตกับการฟังกุรอานฟังบรรยายดูละครดีๆไม่ได้ติดละครน้ำเน่า
อืม อืม
ละครน้ำเน่านี่ก็มีแต่พวกนี้
อืมใช่ครับ
ไม่ได้ติดหนังภาพยนตร์ตามโรง
อืม
ภาพยนตร์ทั้งหลายเนี่ยแต่มันมีอะไรที่
อืม
คุ้มครอง
อืม
ชีวิตของเขา นี่เป็น ส่วนหนึ่งในส่วนร่วมที่เราสามารถทำได้ในการป้องกันอนาคตลูกหลานของเราไม่ให้เกิดปัญหาที่ผมได้นำเสนอข้างต้น
อืม อืม
บางคนบอกว่าเฮ้ยแค่ดูไว้เฉยๆจะไม่ให้คนทำซินาเหรอใช่ครับ
อืมอืม
ไม่มากก็น้อย
อืมต้องมีผลกระทบ
ไม่ใช่คนอื่นก็อย่างน้อยเนี่ยคนที่เราดูแล
อืม อืมอืม
การันตีได้เลยนะครับ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเจตนาดีของเรา
อืม
ที่เราร่วมกันสร้างเครือข่ายและ network แห่งความดีในสังคมแบบนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามองเห็นและอัลลอฮฺลายูฎีอุอัจรมันอัฮซะนะอามัละ
อืม อืม
อัลลอฮฺจะไม่ให้เราเนี่ยสูญหายเรื่องผลบุญเรื่องผลงานที่เราพยายามทุ่มเททำกันเนี่ยไม่สูญหายแน่นอน
อืมอืม
คนพยายามที่จะอบรมดูแลลูกๆเขาหลานๆเขาสังคมชุมชนเขาเนี่ยให้อยู่ประคับประคองอยู่ในการศาสนานี่ผมว่าต้องมีผลเห็นแน่นอนไม่มากกันแต่ต้องมีอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เทียบกับกรณีถ้าไม่ทำอะไรเลย
อันนี้แน่นอนซีโร่
อันนี้แน่นอน
อืม
อันนี้ zero แน่นอนถ้าไม่ทำอะไรเลยมันก็อย่างนั้นนะกระแสเราจะทำอะไรกับกระแสมันแรงของสังคม
อืม อืม
ช่วยอะไรได้
ลงมือทำดีกว่า
ลงมือทำดีกว่า
อืม อืมอืม
นะครับทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้นำเสนอข้างต้นเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นการโฟกัสที่ผลงานของ
อืม
White Channel นะครับ White Channel ก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร
อืม อืม
แต่ หาก White Channel ได้เป็น ตัวอย่างของ ผลงานที่ปรากฏในสังคมและพิสูจน์เรื่องความสำเร็จในหลายอย่าง พี่น้องเอาโมเดลเนี่ยไปเผยแพร่
อืม
ไปบอกไปเล่าไปใช้ไปเริ่มต้นในพื้นที่อื่นๆและอย่าลืมสนับสนุนโมเดลนี้ด้วยให้เราเนี่ยได้ขยายเติบโตมากกว่านี้และสักวันหนึ่งเครือข่าย network ของสื่อมวลชนเนี่ยมันมีอิทธิพลถึงขั้นที่สามารถแย่งธุรกิจยักษ์ใหญ่
อืม
ที่เคยครองตลาดมาเป็นร้อยปีแล้ว
อืม
network เดี๋ยวนี้นี่ขายของกันนะ
ครับ อืม
ห้างตบยุงแล้ว
เงียบเลยครับใช่
ก็นั่นแสดงว่าเครือข่ายนี่มันมีอิทธิพล ที่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของคนได้เปลี่ยนให้คนไม่เดินห้างเงี้ย
อืม อืม ใช่
และไม่ใช่ทำได้กับคนเดียวนะทำได้กับคนมหาศาล
ทั้งโลกอืม
ในสังคมเช่นเดียวกัน White Channel กำลังทำอะไรอยู่ กำลังพัฒนาอะไรอยู่สื่อประเภทสื่อชนิดหมวดสื่อที่เรากำลังทำอยู่ไม่ได้ผลิตเพื่อผลิตแต่เราผลิตเพื่อแย่งมวลชน ห่างออกจากสื่อที่กำลังทำลายเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสื่อบางส่วนบางชนิดเนี่ยกำลังทำลายสังคม แล้วเบื้องหลังของสื่อเนี่ยก็มีอิทธิพลการเงินอิทธิพลนายทุนอิทธิพลการเมืองอิทธิพลมาเฟียอะไรหลายอย่างนะอันนี้เดี๋ยวเรื่องนี้ยาว แต่สื่อดีเนี่ยสื่อน้ำดีเนี่ยไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่มีมาเฟียไม่มีนายทุนไม่มีเงินมหาศาลแต่มี จิตใจบริสุทธิ์มหาศาลของคนดีที่จะต้องสนับสนุน สื่อดีเนี่ยจะได้ก้าวหน้าแล้วก็มีศักยภาพในการแข่งขันกับสื่อน้ำเน่าเนี่ย เราจะได้เอามวลชนประชาชน กลับสู่ สภาพที่ดีงามของคุณธรรมและคำสั่งสอนเนี่ยเราก็จะมั่นใจว่าอนาคตของลูกหลานของเราเนี่ยจะเป็นอนาคตที่ดีงามอย่างแน่นอนนะครับ